มาอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ทางด้านของนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลค่ะ ท่านรองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านก็ได้มีการเปิดเผยถึงการกำหนดค่ะ ให้มีการลดค่าการจดทะเบียนการโอนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะ จาก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าจดทะเบียนจำนองเนี่ยจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะโดยในกรณีแรกเนี่ยนะคะ ก็จะมีผลการลดค่าจดทะเบียนการโอน แล้วก็ค่าทะเบียนจำนองอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะโดยราคาซื้อขายแล้วก็ประเมินทุนทรัพย์เนี่ยไม่เกิน สาม ล้านบาท วงเงินจำนองไม่เกิน สาม ล้านบาท แล้วก็จะมีการโอนแล้วก็จดจำนองในคราวเดียวกันเนี่ยโดยส่วนนี้จะมีผลเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ สิบแปด มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็กรณีที่สองเนี่ยนะคะ ก็จะมีผลการลดค่าจดทะเบียนโอน แล้วก็จำนองในอัตราเดียวกันกับกรณีแรกเนี่ยเหลือเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีผลการบังคับใช้เนี่ย สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชุดนี้เนี่ยจะเป็นเวลา ห้า ปีด้วยกันเนี่ยนะคะ ก็จะมีการโอนจำนองอสังหาริมทรัพย์เพื่อการปรับโครงสร้างหนี้ระหว่างลูกหนี้
ครับ
ซึ่งก็รวมถึงผู้ค้ำประกันกับสถาบันการเงินด้วยค่ะ
อ่าเรียกว่าเป็นช่วงเวลาทองนะครับใครจะโอนจะจำนองกันอสังหาริมทรัพย์ก็เชิญได้เลยช่วงนี้ได้ลดราคานะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนและทีมงานนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ